พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ อีกสองวันก่อนที่จะออกสำรวจ เนี่ยหลี่นำเงินและแหวนไปคืนให้แก่หนิงเอ๋อ จากนั้นก็กลับไปฝึกวรยุทธ์ต่อณที่หอสมุด ทุกคืนเขาจะกินยาประกอบวิญญาณไม่ก็ยาเสริมพลัง จากนั้นก็ลงไปแช่ในบ่อหญ้าหมอกทะเลม่วง เพื่อหล่อเลี้ยงพลังทางจิตของเขา เพื่อเตรียมการที่จะต่อกรกับเหล่าอสูรที่จะพบในการสำรวจ เขาจึงต้องเสริมแกร่งทางด้านร่างกายเป็นเวลาสองวันช่างผ่านพ้นไปเร็วเสียยิ่งนัก เจ็ดสิบหกจุดแล้วสินะ รุ่งอรุณ วันที่ต้องออกสำรวจ เสบียง อาวุธ กระโจม ทุกสิ่งพร้อมแล้วนะ ใช่แล้วครับลูกพี่ ทุกสิ่งได้ถูกจัดการไว้เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ทุกคนมาหมดแล้วสินะ เช่นนั้น ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ออกสำรวจออกเดินทางกันได้แล้ว ตระกูลเทพเจ้าทั้งหมด ยี่สิบแปด คน คนของเฉินหลิน กรึบ เจ้าเนี่ยหลี มันมาด้วยอย่างนั้นเหรอ คนจากตระกูลศักดิ์สิทธิ์ เฉินเวีย เจ็ดคน ฮ่าฮ่าฮ่า แก หาที่ตายเองนะ ขณะออกสำรวจ หากแกตาย คงไม่สามารถโทษใครได้หรอกนะ ในเมื่อระดับบอลไม่สามารถจัดการแกได้ ข้าจะส่งคนของข้าที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นจัดการแกให้จนได้ ซุบซิบซุบซิบ <laughs> เฮ้อ แม้จะรู้ว่ามันคิดจะทำสิ่งใด แต่มันต้องมิใช่เรื่องดีเป็นแน่ ตระกูลลมหิมะ อื้อจือหวิน สวัสดี อื้อจือหวิน เอ๊ะ นี่เจ้าก็มาร่วมกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ อ่า ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนนางจะไม่ได้โกรธข้าแล้วแฮะ การถูกลุมเมื่อครั้งนั้นไม่สูญเปล่าเลยนะ เอาละ เอาละ การเดินทางครั้งนี้พวกเราแจ้งว่ามันเป็นการฝึกฝนบนหุบเขาเท่านั้น ฉะนั้นอย่าได้ทำตัวเหิมเกิม เอะอะโวยวายจนถูกสงสัยเอาล่ะ ครับ เฮ้ย เจ้าพวกบ้า ข้าเพิ่งบอกพวกเจ้าไปไม่ใช่หรือ กึบ ตึบ ตึบ เจ้ยแจ้ว เนี่ยหลี เจ้ารู้จักเฉินหลินเจียด้วยอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่เชิงหรอกนะ ข้าเพิ่งเคยคุยกับเขาเพียงครั้งเดียวในหอสมุดเท่านั้นเอง เอ๊ะ แล้วเขาให้เจ้าเข้าร่วมคณะสำรวจด้วยอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้จักเฉินหลินเจียตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว เขาเป็นคนหยิ่งจองหองและอวดดียิ่งนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าตนนั้นหล่อเหลาก็เป็นไปได้ พูด ฮ่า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  จริงของเจ้า เฮ้ย อือจือวิน รอยยิ้มของนางจะต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียว อีกสารเลวเนี่ยหลีเอ้ย เฮ้อ รอจนกว่าถึงเขตชานเมืองก่อนเถอะ แก จะไม่มีวันได้พบ และไม่มีวันที่จะได้กลับเข้ามาในเมืองเป็นอีกอันขาด ภายใต้การคุ้มครองของผู้ฝึกยุทธระดับซิลเวอร์ทำให้การเดินทางตลอดสิบชั่วโมงเต็มไปด้วยความราบรื่น เฮ้ย นี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้ว พวกเราควรที่จะตั้งแคมป์กันที่นี่นะ อ่า สถานที่นี้ไม่เลวเลยทีเดียวแฮะ อื้อจือวิน ให้ข้าช่วยตั้งกระโจมเถอะนะ เจ้าจะได้เสร็จไวขึ้น แชะ ไม่จำเป็น ข้ามีศิษย์พี่ช่วยตั้งกระโจมแล้ว เจ้ามิจำเป็นต้องช่วยหรอกนะ ว้ายว้ายหน้าแหก เสียงแมลง วึงวึงวึง เอ้ย หลังจากสิ้นสุดการทดสอบ ในอีกสองเดือนข้างหน้านี้ พวกเราจึงจะรู้จึงจะสามารถกลับตระกูลได้ ปีนี้แกก็อายุ สิบสาม คนในตระกูลจะเตรียมสิ่งใดไว้ให้กันนะ ท่านพ่อท่านแม่เหล่าพี่น้องของข้า ลุกขึ้น ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ข้าจะต้องเป็นร่างทรงอสูรระดับแบล็กโก หากเป็นระดับตำนานได้ยิ่งดี นั่นเป็นหนทางเดียวที่จะสามารถปกป้องเมืองเกอรี่เอาไว้ได้ แฮะ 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 ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ ข้าจะต้องฝึกฝนพลังตามแผนที่ได้วางเอาไว้ เพื่อจะได้เพิ่มพูนพลังได้อย่างรวดเร็ว เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งนั้นจะต้องตกเป็นของข้า มุมมองภายในห้วงลึกแห่งจิตใจ ข้าจะต้องฝึกพลังเทพวิถีฟ้า บางเวลาเพื่อที่จะทำให้จิตเดิมของข้าสามารถก่อตัวเป็นห้วงทรงกลม ภายในจิตของเนี่ยหลีนั้น ณ จุดกึ่งกลางของห้วงจิตมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ข้าสัมผัสถึงมันได้ แต่ภายในภพก่อนนั้นข้าไม่สามารถที่จะสัมผัสมันได้แม้แต่น้อยเลย โดยการบ่มเพาะพลังของเขาในตอนนี้ เขายังไม่สามารถเข้าไปสำรวจในห้วงถึงพลังจิตของเขาได้ ณ ตระกูลปีกมังกร จดหมายที่เนี่ยหลี่ทิ้งไว้ ให้ข้าระบุว่าเขาจะออกไปข้างนอก เหตุใดเขาจึงมิพาข้าไปด้วยกันนะ อ๋อ แม่นาง ท่านประมุข ให้ข้าน้อยมาตามท่านไปห้องโถงหลักเพื่อหารือขอรับ อาอาตกลง เอ๊ะ ท่านพ่อ พบข้าเพราะเหตุใดนะ หรือว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นกัน ท่านพ่อ ท่านต้องการพบข้าอย่างนั้นเหรอคะ ประมุขตระกูลปีกมังกร เสี่ยวหวินฟิง ที่ข้าเรียกเจ้ามาพบที่นี่ก็เพราะว่าข้ามีบางสิ่งจะถามเจ้า เอ๊ะ หลังจากที่ท่านพ่อของข้าขึ้นเป็นประมุข ทั้งลุงทั้งสามต่างทักท้วงกัน การเป็นประมุขของท่านพ่อดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกันด้วยแฮะ ผู้อาวุโสตระกูลปีกมังกรเสี่ยวอี้ หนิงเอ๋อ หลานของข้า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วง ซึ่งราคาของมันพุ่งขึ้นสูงเป็นหลายร้อยเท่า ข้าคิดว่าหญ้าทะเลหมอกม่วงที่ซื้อมานั้น ที่เป็นจำนวนมากนั้นคงได้เป็นเงินพันล้านเหรียญจิตมารเป็นแน่ เมื่อรวมกับเงินที่พวกเรามีอยู่ในตระกูลปีกมังกรของพวกเราแล้ว มันจะทำให้พวกเรากลับมายิ่งใหญ่มิเป็นเรื่องยากแน่ๆ หนิงเอ๋อ ผลงานที่เจ้าทำครั้งนี้นับว่าใหญ่หลวงสำหรับตระกูลของพวกเราดูเหมือนว่าดวงดาราแห่งโชคจะหนุนตระกูลปีกมังกรของพวกเราแล้ว อ่า ที่แท้ก็เช่นนี้เองอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสเฉียวอี้รู้เรื่องที่ข้าไปกว้านซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วง เขาจึงใช้สิ่งนี้มากดดันที่ท่านพ่อเกี่ยวกับการขายหญ้าทะเลหมอกม่วงเป็นแน่ เขาคิดจะขอแบ่งหญ้าทะเลหมอกม่วงไปส่วนหนึ่ง หรือบางทีอาจจะเป็นหญ้าทะเลหมอกม่วงทั้งหมดก็เป็นไปได้ ท่านพ่อจึงได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ อ๋อ ผู้อาวุโสเฉียวอี้ ข้าว่าท่านคงจะเข้าใจผิดแล้วละ หญ้าทะเลหมอกม่วงนั้นที่ข้าซื้อนั้นเป็นเงินของข้าเอง มิใช่เงินของตระกูลแต่อย่างใด ใช่แล้ว ใช่แล้ว นางใช้เงินของนางเอง มิว่าหญ้าทะเลหมอกม่วงที่นางซื้อจะมากมายเพียงใด เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเลยแม้แต่น้อย เฮ้อ หนิงเอ๋อ เจ้าคงทราบแล้วนะว่าตระกูลของเรานะตอนนี้ตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบาก หากเจ้าสามารถแบ่งหญ้าทะเลหมอกม่วงที่เจ้ากักตุนมาให้แก่ตระกูลของเราได้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อตระกูลยิ่งนัก ที่จะฟื้นจากวิกฤตนี้ หลานของข้าหนิงเอ๋อ เจ้าเป็นคนมีสติสัมปชัญญะเป็นเลิศ ข้าหวังว่าเจ้าคงจะเข้าใจในสิ่งที่ข้ากำลังบอก เสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมสิ่งที่จะทำให้ตระกูลกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ผู้อาวุโสเฉียวอี้ ข้าใช้เงินของข้าในการซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงเหล่านั้น ซึ่งมันก็มิควรที่จะเกี่ยวข้องกับภายในตระกูลอยู่แล้วไม่ใช่หรือคะ หากท่านซื้อสมุนไพรและอาวุธมาด้วยตนเอง สิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นสมบัติของคนตระกูลอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ้านี่ หนิงเอ๋อนางเรียนการยอกย้อนเช่นนี้มาจากที่ใดกัน หนิงเอ๋อดูเหมือนว่าลูกจะแตกต่างไปจากเดิมนะ สิ่งที่หนิงเอ๋อกล่าวล้วนสมเหตุสมผลนะ ข้าว่าสิ่งของนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลนะครับ เฮ้อ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเทียบกับสถานการณ์ปกติไม่ได้หรอกนะ หญ้าทะเลหมอกม่วงเพียงห้าสิบกิโลก็สามารถขายได้นับพันล้านเหรียญจิตมารแล้ว ด้วยจำนวนเงินที่มากโขเช่นนี้ ย่อมสามารถที่จะกู้วิกฤตให้แก่ตระกูลปีกมังกรได้มิยากเลย ซึ่งคนจากตระกูลศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามิสามารถควบคุมตระกูลของเราได้อีกต่อไป หนิงเอ๋อ ด้วยหญ้าทะเลหมอกม่วงที่เจ้าได้ช่วยเหลือตระกูล มันจะช่วยให้เจ้าไม่ต้องแต่งงานกับเซินเฟยอีกต่อไป เฮ้อ หากเจ้ามิยอมยกหญ้าทะเลหมอกม่วง เจ้าก็หนีไม่พ้นการแต่งงานกับตระกูลศักดิ์สิทธิ์หรอกนะ เอ้ย ก็ดังที่ท่านผู้อาวุโสเฉียวอีกล่าว ข้าว่าหญ้าทะเลหมอกม่วงนั้น นับเป็นประโยชน์ต่อตระกูลยิ่งนัก ใช่แล้ว ใช่แล้ว สิ่งที่ผู้อาวุโสเฉียวอี้กล่าวมาล้วนถูกต้อง หากขายมันพวกเราก็จะได้เงินจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว เออ ข้าก็เห็นด้วยกับผู้อาวุโสเฉียวอีนะ ใช่แล้ว เอ้ย ข้าก็เช่นกัน หนิงเอ๋อ เฮ้ย เพราะเหตุใดกัน มันเป็นเพราะเหตุใด เรื่องภายในตระกูล เหตุใดนางจึงต้องเป็นผู้เสียสละทุกครั้งนะ ข้า หญ้าทะเลหมอกม่วงเหล่านั้นซื้อมาในนามสหายของข้า ข้านำมันไปให้เขาจนหมดแล้ว ก่อนที่ราคามันจะพุ่งทะยานสูงขึ้นเช่นนี้ ฮะ เจ้าว่ายังไงนะ หนิงเอ๋อ ที่ลูกกล่าวมาเป็นจริงอย่างนั้นเหรอ อ่า จริงอย่างที่ข้าได้กล่าวไปนะคะท่านพ่อ บัดนี้ในมือข้ามิมีหญ้าทะเลหมอกม่วง สักกำมือเดียวเลยค่ะ เฮ้ย หนิงเอ๋อ สหายของเจ้าคือผู้ใดกัน พื้นเพของเขาเป็นเช่นไร ผู้อาวุโสเฉียวอีโปรดเข้าใจด้วย ข้าไม่สามารถบอกเรื่องราวของเขาได้ เอ๊ะ เช่นนั้น จะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ มิใช่ว่าเจ้าปั่นเรื่องมาหลอกพวกเราอย่างนั้นหรอกเหรอ หนิงเอ๋อ หากสหายผู้นั้นเป็นเพื่อนของเจ้าจริงแล้วก็เหตุใดเจ้าจึงไม่ขอหญ้าทะเลหมอกม่วงคืนมาจากเขากันเล่าในเมื่อเจ้าเป็นผู้ซื้อมันมามิใช่หรือ เอ๊ะ เหตุใดผู้อาวุโส จึงได้พูดเช่นนี้กัน ข้าเป็นผู้ตกลงซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงเหล่านั้นให้แก่เขาเอง หากข้าไปขอคืนมิเช่นนั้นจะเป็นการกลับคำอย่างนั้นหรือ เฮ้ ความกังวลของเจ้ามันเทียบกับผลประโยชน์ของตระกูลได้เชียวเหรอ เฮ้เสี่ยวอี เกี่ยวกับเรื่องนั้นหากเราไปถามเขาคิดว่าเขาจะยอมคืนให้พวกเราโดยง่ายอย่างนั้นเหรอ หากคิดว่าจะดำเนินการหันหลังกลับแล้ว ก่อนอื่นพวกเราจะต้องสืบภูมิหลังของเขาก่อนว่าเป็นเช่นไร หากภูมิหลังของเขานั้นอยู่ในตระกูลที่มีอาจมีอำนาจเหนือกว่าตระกูลเราแล้วก็การจะแย่งชิงหญ้าทะเลหมอกม่วงคืนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ ท่านพูดว่าอย่างไรนะคะ เอ๊ะ เหตุใดพลังทางจิตของนางจึงได้รุนแรงถึงเพียงนี้กัน นี่คือพลังของเจ้าจริงจริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่มัน จบไปแล้วนะครับสำหรับพงศาวดารภูตเทพตอนที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับทางช่องมังงะแมนของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ